สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับอาจารย์ตั้มทุกๆคนนะอ่าทุกคนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ทุกคนครับวันนี้ปรับสูตรใหม่อีกแล้วทุกคนอ่าทุกคนครับวันนี้อาจารย์ตั้มปรับสูตรใหม่อีกแล้วทุกคนครับใครอยากปังอยากรวยทุกคน กดแชร์หนึ่งแชร์แล้วพิมพ์คำว่า พร้อมรวยขึ้นมาทุกคน อ่าทุกคนครับกดแชร์หนึ่งแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาได้เลยนะครับทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับอาจารย์ตั้มทุกๆคนนะ อ่าทุกคนครับยี่สิบสองคนตรงนี้ทุกคนครับใครที่เห็นไลฟ์สดนี้นะครับทุกคนครับใครที่เห็นไลฟ์สดนี้ฝากกดแชร์ให้อาจารย์ตั้มด้วยทุกคน ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้อาจารย์ตั้มด้วยนะสามสิบเอ็ดคนตรงนี้สวัสดีทุกๆคนเด้อ ทุกคนครับใครเห็นไลฟ์สดนี้ฝากกดแชร์ทุกคนใครเห็นไลฟ์สดนี้ฝากกดไลค์รอค่ะขอบคุณมากๆครับพี่จ๋าทุกคนครับพี่ต้มจ๋าพี่เออพี่พี่เบญจมาศ พี่เบญจมาศจ๋าขอหนึ่งแชร์ได้ไหมพี่จ๋าตำลาววันนี้ห้าร้อยคูณห้าร้อยอ่า ปรับสูตรใหม่ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับสวัสดีพี่มาดามหลุยจ้าทุกคนครับ ใครที่เห็นไลฟ์สดนี้ทุกคนครับ หลังจากที่ลาวอาจารย์ตั้มหลุดไป นะครับทุกคนหลังจากที่ลาวอาจารย์ตั้มหลุดไปนะครับทุกคนครับ อาจารย์ก็เลยได้ปรับสูตรใหม่ นะครับทุกคนครับเพื่อรองรับ เอฟ ซี ของอาจารย์ตั้มนะครับทุกคนอ่าเพื่อรองรับ เอฟ ซี ของอาจารย์ตั้มทุกๆคน นะครับทุกคนครับใครที่เห็นไลฟ์สดนี้นะครับทุกคนฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับทุกคนอ่าหกสิบสามคนตรงนี้สวัสดีทุกๆคนทุกคนครับตำลาวแซ่บๆวันนี้ทุกคนครับแซ่บแน่นอนเออทุกคนครับทุกคนครับดันคอมเมนต์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาทุกคนครับ ดันคอมเมนต์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาได้เลยนะครับทุกคนครับดันคอมเมนต์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาได้เลยเด้อ ห้าสิบเก้าคนตรงนี้สวัสดีพี่สริการด้วยจ้าสวัสดีพี่ผีเสื้อใจร้ายหายไปนานมากพี่จ๋าอาจารย์ตั้มไลฟ์สดอยู่ทุกวันเด้อ อาจารย์ตั้มไลฟ์สดอยู่ทุกวันนะพี่นะไม่ได้หายไปไหนเด้อพี่สริการจ๋าอาจารย์ตั้มไลฟ์สดอยู่ทุกวันนะอาจารย์ตั้มไม่ได้หายไปไหนนะ อ่าทุกคนครับ เจ็ดสิบห้าคนตรงนี้ทุกคนครับใครที่เห็นไลฟ์สดอาจารย์ตั้มทุกคนครับพิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาได้เลยนะครับทุกคน ตำลาววันนี้ทุกคนต้องได้กรี๊ดกันแน่นอนอ่าทุกคนครับตำลาววันนี้ทุกคนต้องได้กรี๊ดกันแน่นอนทุกคนครับสวัสดีพี่พี่น้อยพี่น้อยจันงามพี่พี่อรนุชอ่าสวัสดีจ้าไม่ว่าจะรับชมจากทางไหนหรือว่าจากจังหวัดอะไร นะครับทุกคนครับ อาจารย์ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ไม่เห็นเลยกดแชร์อาจารย์ตั้มไว้เยอะๆนะพี่นะพี่สริการจ๋ากดแชร์อาจารย์ตั้มไว้เยอะๆนะพี่นะ แล้วจะเห็นไลฟ์สดอาจารย์ตั้ม พี่จ๋า วันที่ วันที่สิบหกนะครับทุกคนครับรัฐบาลไทย วันที่สิบหกกันยานะครับทุกคนครับรัฐบาลไทยอาจารย์ตั้มจะไลฟ์สดแบบจัดเต็มทุกคนอ่าทุกคนครับอาจารย์ตั้มจะไลฟ์สดแบบจัดเต็มทุกคนครับใครที่รอกดติดตามไว้สวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆครับพี่สุนทรีนะพี่สุนพี่สุนทรีนะขอบคุณมากๆอ่านชื่อใครผิดขออภัยด้วยเด้ออ่ะเก้าสิบเก้าคนตรงนี้สวัสดีทุกๆคนนะทุกคนครับสวัสดีทุกๆคนเลยอาจารย์ พร้อมรวยขอให้ปังๆนะคะอาจารย์ฉลองสูตรใหม่ค่ะอาจารย์จ้าได้เลยพี่อันดามันอ่ะทุกคนครับใบห้าร้อยคูณห้าร้อยวันนี้นะครับทุกคนครับ อาจารย์จะบอกไว้เลยนะว่าทุกใบของอาจารย์ตั้มคือแนวทางนะครับทุกคนครับนะทุกใบคือแนวทางอาจารย์ตั้มวิเคราะห์ออกมาให้นะครับทุกคนครับลาวอาจารย์ตั้มเนี่ยจะหลุดไม่เกินงวดสองงวดนะครับทุกคนใครที่ติดตามอยู่จะรู้ดีนะครับ จะหลุดไม่เกินงวดสองงวดใครที่ติดตามอยู่จะรู้ดีว่าลาวพัฒนาอาจารย์ตั้มปังแค่ไหนอ่าทุกคนครับแชร์รัวๆขอบคุณมากๆครับพี่จ๋าทุกคนครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนตรงนี้ กดแชร์หนึ่งแชร์ทุกคนครับแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาได้เลยทุกคน พร้อมรวยทุกคนจ๋าพิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาหนึ่งร้อยเก้าสิบคนตรงนี้สวัสดีทุกๆท่านนะทุกคนครับใครที่ยังไม่ได้กดแชร์รีบกดแชร์เข้าเร็วทุกคนอ่าทุกคนครับใครที่ยังไม่ได้กดแชร์รีบกดแชร์เข้าทุกคนครับนะครับทุกคนครับสองร้อยคนสวัสดีจ้าทุกคนครับอาจารย์ตั้มขอขอบคุณยอดแชร์หรือว่ายอดไลค์ของทุกๆคนนะทุกคนครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดคนตรงนี้ทุกคนครับอาจารย์ตั้มจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนอ่าทุกคนครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับอาจารย์ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมทุกคนครับอาจารย์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนครับเดี๋ยวอาจารย์ขอดูยอดแชร์ตอนนี้ก่อนนะครับทุกคน อ่าพ่อค้าขนมเบื้องอ่า พ่อค้าขนมเบื้องที่หน้าตาหล่อที่สุดนะครับอ่ะทุกคนครับ ใครที่เห็นไลฟ์สดนี้กดแชร์หนึ่งแชร์ทุกคนครับกดแชร์หนึ่งแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาได้เลย ทุกคนครับกดแชร์หนึ่งแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาได้เลยทุกคนครับ กดแชร์รัวๆนะครับทุกคนครับกดแชร์รัวๆแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาเดี๋ยวจะปล่อยหางแรกให้ทุกคนครับเดี๋ยวจะปล่อยหางแรกให้นะครับทุกคนครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนนะครับทุกคนครับสวัสดีทุกๆคนนะทุกคนครับสวัสดีทุกๆคนเลย ปล่อยหางแรกกันเลยแล้วกันทุกคนครับปล่อยหางแรกกันเลยแล้วกันทุกคน เดี๋ยวคนดูเขาจะเซ็งนะครับทุกคนว่าเอ้ยอาจารย์ พูดอยู่นั่นแหละไม่ปล่อยสักทีนะเออเดี๋ยวคนดูเขาจะเซ็งเอาสวัสดีพี่มาไรจ้า สวัสดีนารีขี้เมาด้วยสวัสดีทุกๆท่านนะครับทุกคนครับสวัสดีทุกๆคนเลยอ่ะทุกคนครับพิมพ์ศูนย์แปดขึ้นมาทุกคนครับ ดันคอมเมนต์ศูนย์แปดขึ้นมาได้เลยทุกคนครับใบห้าร้อยคูณห้าร้อยนะครับทุกคน ใบนี้จะมีแค่สามหางเท่านั้นทุกคนครับหนึ่ง สอง สามนะทุกคนครับเข้าใจกันด้วยนะครับทุกคน ใบนี้จะมีแค่สามหางเท่านั้นทุกคนครับดันคอมเมนต์ศูนย์แปดขึ้นมาทุกคน ดันคอมเมนต์ศูนย์แปดขึ้นมาได้เลยทุกคนครับพิมพ์ศูนย์แปดขึ้นมาเลยทุกคน ทุกใบคือแนวทางนะครับทุกคนครับผิดถูกไม่ว่ากันนะทุกคนครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับทุกคนครับเพราะทุกใบคือแนวทางวิเคราะห์นะครับทุกคนอาจารย์ตั้มวิเคราะห์ออกมานะครับทุกคนครับทุกคนครับพิมพ์ศูนย์แปดขึ้นมาเดี๋ยวเราไปหางต่อไปเลยทุกคนครับหางต่อไปและตัวต่อไปทุกคน หางต่อไปและตัวต่อไปทุกคนครับหนึ่งเจ็ดทุกคนครับ พูดมากอุ๊ย ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะพี่มาเรียมนะ ถ้าไม่พูดมากแล้วลูกเพจอาจารย์ตั้ม จะติดตามได้ไงล่ะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเออถ้ามัวแต่ให้เลขอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะเออเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ตั้งหน้าตั้งตาให้เลขเหลือเกินนะไม่พูดคุยกับ เอฟ ซี หรือว่าลูกเพจเลยนะครับทุกคนครับนะ ใครจะหาว่าอาจารย์พูดมาก ก็แล้วแต่นะอาจารย์ไม่ว่านะทุกคนครับอาจารย์ไม่ว่านะไม่ว่านะทุกคนครับจะว่าอาจารย์แบบไหนอาจารย์ไม่ว่าแล้วแต่เลยนะครับทุกคนครับอาจารย์ไม่ว่าอะไรนะครับทุกคนครับอาจารย์ก็พูดแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะพี่นะอาจารย์ก็พูดแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะทุกคนอ่าทุกคนใครเป็นลูกเพจอาจารย์ตั้มจะรู้ดีนะว่า อาจารย์พูดมากหรือพูดน้อยเออนะทุกคนใครเป็นลูกเพจอาจารย์ตั้มจะรู้ดีนะว่าอาจารย์พูดมากหรือพูดน้อยอ่ะทุกคนครับพิมพ์หนึ่งเจ็ดขึ้นมาได้เลยทุกคน ดันคอมเมนต์หนึ่งเจ็ดขึ้นมาทุกคนครับ ดันคอมเมนต์หนึ่งเจ็ดขึ้นมาได้เลย เลขสวยค่ะอาจารย์ขอบคุณมากๆครับพี่คนรักที่เขารักกัน อ่าคนรักที่เขารักเราโอ้ยอ่านผิดนะพี่นะสวัสดีค่ะที่ผ่านมาเจอครั้งแรกขอบคุณที่แบ่งปันนะจ้าพี่จ๋าฝากกดแชร์ด้วยนะพี่นะพูดเลยค่ะชอบชอบสนุกดีเห็นไหมลูกเพจอาจารย์ตั้มก็ชอบให้อาจารย์พูดนะเออพี่อันดามันนะพี่มิมี่สวัสดีจ้า ทุกคนครับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับทุกคนครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนครับจะได้ไม่พลาดความปังนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดความปังนะครับทุกคนครับ ความปังและความรวยเออทุกคนครับทุกคนจะได้มีเงินไปซื้อกับข้าวซื้อขนมให้ลูกกันเนาะศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดทุกคนครับวันนี้จะให้แค่สามห่างเท่านั้นห้าร้อยคูณห้าร้อยทุกคนเลขสวยจ้ะเออวันนี้อาจารย์ก็รู้สึกชอบเหมือนกันนะเลขนี้ทุกคนครับอาจารย์ก็รู้สึกชอบ แต่ถ้าทุกคนเห็นใบตำแล้วเอ้ยใบเต็มแล้วจะบอกว่าพูดผิดพูดผิดทุกคน ถ้าทุกคนเห็นใบเต็มแล้วจะบอกว่า สวยมากทุกคนครับเออ ใบเต็มอาจารย์ตั้มเลขสวยมากสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะพี่นะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้อาจารย์ตั้มด้วยทุกคนครับใครยังไม่ได้กดแชร์รีบกดแชร์นะทุกคน ใครที่อยากจะได้โปรดีๆโปรโมชั่นดีๆทุกคนครับมีส่วนลดกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะครับทุกคนครับบ้านท่านขุนลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์ตั้มปักหมุดไว้ที่หน้าจอ ถ้าไม่ดีอาจารย์ไม่แนะนำให้หรอกทุกคนครับนะ จำคำอาจารย์ไว้ทุกคนครับถ้าไม่ดีอาจารย์ไม่แนะนำให้ทุกคนครับจำคำนี้ไว้ทุกคนครับติดตามแล้วค่ะขอบคุณมากๆครับพี่ชุน พี่ชุติการครับขอบคุณมากๆเลยพี่จ๋า พูดมาพูดดีพูดดีมากค่ะชอบจ้าขอบคุณมากๆครับพี่จ๋าขอบคุณมากๆเลยเนาะอาจารย์ตั้มก็พูดแบบนี้แหละ อาจารย์ตั้มก็พูดแบบนี้แหละไม่พูดอะไรมากมายหรอกเดี๋ยว จะมี คนว่าเอาเนาะเออเดี๋ยวจะมีคนว่าเอาว่าเฮ้ยอาจารย์พูดมากจังนะไม่เขียนเขียนสักทีนะครับทุกคนนะการให้เลขนะทุกคนครับมันต้องเป็นการมันต้องมีการวิเคราะห์นะครับทุกคน นะครับทุกคนครับจำไว้นะทุกคนครับ อาจารย์ไม่ได้ว่าใครนะทุกคนครับการไลฟ์สดการให้เลข จะต้องวิเคราะห์อย่างดีนะครับทุกคน จะต้องวิเคราะห์อย่างดีไม่ใช่มึกจะเขียนก็เขียนนะครับทุกคนแบบนั้นนับถือไม่ได้นะครับทุกคนอ่าทุกคนครับแบบนั้นนับถือไม่ได้นะครับทุกคนครับไม่ใช่ว่านึกจะเขียนอะไร นึกเลขอะไรได้ก็เขียนไปไม่ใช่แบบนั้นนะครับทุกคนครับ เลข ไม่งั้นลูกเพจอาจารย์ตั้ม จะนับถือเราได้ไงใช่ไหมทุกคนครับไม่งั้นลูกเพจจะนับถือได้ไงไม่งั้นลูกเพจ จะรู้ได้ไงว่าเราแม่นอ่าทุกคนครับอ่ะห่างต่อไป และตัวต่อไปทุกคนครับวันนี้ชอบนะครับทุกคนครับ อ่ะทุกคนครับห่างสุดท้ายแปดเจ็ดทุกคนครับ ห่างสุดท้ายแปดเจ็ดนะครับทุกคนครับห่างสุดท้ายแปดเจ็ดทุกคนครับพิมพ์ขึ้นมาได้เลยทุกคนครับหนึ่งร้อยไอ้สองร้อยหกสิบสี่คนตรงนี้ทุกคนครับ ดันคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะครับทุกคนครับดันคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยทุกคนครับทุกคนครับแปดเจ็ดทุกคนครับแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่า ขอบคุณขึ้นมาได้เลยทุกคน แคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาได้เลยนะครับทุกคนครับ แคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาได้เลยทุกคน อ่าทุกคนครับเดี๋ยวอาจารย์ตั้ม ให้แคปหน้าจอใบเต็มด้วยอ่าวันนี้อารมณ์ดีทุกคนครับวันนี้อารมณ์ดีเดี๋ยวทุกคนแคปหน้าจอไปเลยทุกคนครับอ่ะทุกคนครับใบเต็มอาจารย์ตั้มนะทุกคนครับแคปหน้าจอได้เลยอ่ะ ทุกคนครับนับหนึ่งถึงสามนะทุกคนครับแคปหน้าจอเลยนะหนึ่ง สอง สามอ่ะพอทุกคนครับวันนี้อาจารย์ตั้มขอลงจากไลฟ์สดก่อนนะขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยกันทุกๆคนเด้อวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนทุกคนครับสวัสดีครับ